นี่คือสุดยอดเครื่องเก็บพันแกงทีมงานจากคูโบต้าในปี2000 อยู่กับพี่น้องเราเห็นแบบที่จากที่ต้อง ที่แกทุกคนที่ได้ทีมงานได้ไปเลย ที่ได้ทีมงานจากของสังคมที่ แกทีมงานแล้วก็มาไอ้ตุ๋ยครับตุ๋ยของคุณระบังเสียชาวเพื่ออากาศวันละบ้างกันเลยนักแข่งครับใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
มาเป็นใจครับใจสั่งมาบอกว่าใจมาสั่งมาอย่างไหนก็สั่งมาอย่างนั้นมีพ่อสั่งลุยมีสั่งมา ไม่ธรรมดาแล้วเด็กเขาได้เจอมาเจอหนุ่มนักร้องพงศธรในนามว่าไผ่ไอ้หนุ่มหน้าหมุนคนลูกคนจังหวัดยโสธรเริ่มจัดให้กับเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเอาละไว้เอาละว่าทั้งสองทีมตัวนี้คุณนั้นไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคิดต่างเสียต่างคนต่างไปต่างคนต่างเหยียบต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างวิ่งเอาเต็มตีนเต็มแรงแสงเต็มสุขรูปเต็มคมเริ่มระดมเหยียบแรงแสงมาแล้วจ้า
จะแสงไม่แสงเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไข่พักโอ้โหไม่ได้เป็นสิทธิ์เป็นที่ห่างกันประมาณช่วงล้อเดียวช่วงล้อเดียวดูที่จังหวะเดียวครับตอนนี้ปลดเกียร์บ้างถอดเข็มขัดนิรภัยดับเครื่องกระโดดตอน
อ่า